สวัสดีครับนะครับ ขอบพระคุณนะครับ ท่านผู้ใหญ่ใจบุญใจดีนะครับ ตอนนี้นะครับผมก็มานะครับ รับนะครับสมาชิกใหม่นะครับ มานะครับ ฝึกนะครับ ทำการคุ้นเคยอยู่ที่บ้านนะครับ ก็ขอบพระคุณท่านผู้ใหญ่ใจบุญใจดีด้วยนะครับ ท่านเมตตาส่งนะครับของนะครับมาให้ถึงบ้านเลยนะครับ นี่ น้องชิวสวัสดีครับแล้ว ครับ ขอบคุณนะครับ ขอบคุณท่านผู้ใหญ่ใจบุญใจดีนะครับ นี่นะครับ ขอบพระคุณนะท่านผู้ใหญ่ใจบุญใจดีนะครับ ท่านเมตตานะครับ ถึงแม้นะครับควาญไม่ได้อยู่กับพ่อใหญ่นะครับ ตอนนี้นะครับนะ ท่านก็เมตตาส่งของนะครับมาให้เป็นกำลังใจนะครับ ให้กับมาช่องพ่อพลายทองคูณนะครับ ตอนนี้พ่อใหญ่ทองคูณก็อยู่ทำงานนะครับ ที่ปางช้างระยองครับ อีกไม่นานนะครับ คงได้กลับไปหาพ่อใหญ่นะครับ
ครับ ตอนนี้ก็เป็นเวลาเลิกงานนะครับ อยู่กับพลายทองคูณ กลับมาถึงหลักแล้วเรียบร้อย ก็กินหญ้านะครับ